Honda Civic FC 1.8 EL รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ คันนี้เป็นปี 2019 ประวัติศูนย์ทุกระยะเลย ได้เป็นสีเทาดำเดิมโรงงานกระจกเดิมทุกบาน ออปชันเนี่ยให้มาแบบครบๆเลยนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อน 9,900 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยหรูเลยนะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมกันให้จบคลิปนะรีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นัทมีรถสวยทรงสปอร์ตมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคัน เป็นตัว Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2019 รถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์ ใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ ออปชั่นล้นๆ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าราคาค่าตัวเพียง 579,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,900 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69%ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันสวยๆเลยนะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ รับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ออปชั่นล้นๆเลยนะคันนี้ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลย 8 กไก่ลอลิง 3964 กรุงเทพมหานคร สีเทาดำสีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีอย่างแน่นอน สันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยหรูเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางขอบ 16 นิ้วนะคะคันนี้ยางปี 2024 ยี่ห้อ Bridgestone ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลย ช่วงล่างเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์100%นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ 101,000 โลเท่านั้นเองนะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมือจับประตูสีด้านเป็นแบบโครเมียม กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้นะสามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชันเนี่ยให้มาแบบล้นๆเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เรามาดูภายในของรถคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับภายในคันนี้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้คู่หน้า ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นล้นๆเลย ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวสภาพสวยๆนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 101,000 โลนะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์ทุกระยะ เพราะว่าเขานัดหมายเช็คระยะรอบถัดไปเนี่ยที่ 103,000 โลนะลูกค้าถ้าออกรถไปก็คือสามารถเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะนี่ไมล์101,000 โลนะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์ออปชั่นมาครบๆเลยนะคะ ได้จอ Android ติดตั้งให้จากโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้อง blind spot ด้านข้างให้ด้วยนะคะ เวลาเราตีไฟเลี้ยวด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีกล้องด้านข้างโชว์มาให้นะคะออปชั่นล้นๆระบบความปลอดภัยก็ให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลย ส่วนตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีเบจเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆทั้งคันหัวน็อตซอกประตู ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้ทรงสปอร์ตสวยหรูเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางเนี่ยดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ การันตีโครงสร้างให้ทั้งคันเลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ บริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คให้ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะลูกค้ารับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ กับตัว Civic FC 1.8EL ตัวท็อปปี 2019 นะคะ 579,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,900 เท่านั้นเองนะ ใครสนใจ ติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่3นี้เห็นชัดเจน ในส่วนของบอดี้ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างๆบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงาน โลโก้มีเห็นชัดเจน โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังก็เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าซีลเดิมๆนะคะ แล้วก็หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ส่วนตัวคานด้านในนะคะ ลูกค้านี่เลย คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆเลยนะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนลูกค้ารถสวยเกรด A เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69% ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ รับรองว่าคุ้มแน่นอน ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ ออปชั่นให้มาแบบล้นๆเลยนะคะ ลูกค้า ภายในไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะลูกค้า แล้วก็หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรง เช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทุกระยะ แถมได้กระจกเดิมทุกบานด้วยโลโก้ Honda มีติดให้เห็นชัดเจน สีเทาดำเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสี รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม part เครื่องนะคะ part อะไหล่เนี่ยคือมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นเด่นชัดนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตแก้มเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟหน้าเดิม โลโก้มีเห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งนะคะลูกค้า รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เดิมทั้งคันชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะ หัวน็อตแก้มอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้เดิมๆนะลูกค้า รูน็อตตรงฝากระโปรงกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะ ซีลฝากระโปรงตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะคะ สภาพสวยๆเลย รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ดีไซน์มาให้สปอร์ตสวยหรูออปชั่นล้นๆเลยนะคะ กับ Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ ปี 2019 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ ลูกค้า ใครสนใจนะรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ รับรองว่าใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ค่าตัวเพียง 579,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,900 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ